สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ที อาร์ เอ็น ที วี คนอ่านข่าว เรื่องราวและกระแสข่าวในวันนี้ครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับน้องมาวิน ซึ่งก็จะมีเนื้อหาอยู่ตอนหนึ่งครับที่ได้มีการพูดถึงเกี่ยวกับพระเกจิด้วย ถ้ายังไงแล้วก็ก่อนจะรับฟังกันนั้นขอความกรุณาเถอะนะครับช่วยกดไลค์กดติดตามรวมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อได้รับทราบข่าวสารดีๆใหม่ๆที่น่าประทับใจได้ทุกๆวันครับ ในประเด็นข่าวสารเรื่องราวล่าสุดนี้ครับกับข่าวที่ชื่อว่า แม่เฝ้ารอครบสิบวันยังไร้วี่แววน้องมาวินเผยว่าลูกเข้าฝันบอกว่าหิวข้าว เรียกได้ว่าเข้าสู่วันที่สิบของการสูญหายและก็การค้นหาน้องมาวินหนุ่มน้อยชาวกรุงเทพมหานครวัยเพียงสิบแปดปีที่ได้ตกจากเจ็ตสกีจมน้ำเขื่อนศรีนครินทร์กู้ภัยนั้นยังคงค้นหาทั้งบริเวณบนผิวน้ำและก็ใต้น้ำ ซึ่งได้มีการตั้งข้อสังเกตกันว่าอุณหภูมิใต้น้ำนั้นเย็นอาจจะรักษาร่างไว้ไม่ให้เน่า จึงทำให้ลอยขึ้นช้าด้านแม่เก๋นั้นก็ยังมีความหวังเกจิดังบอกว่าอีกสามวันจะเจอและเผยว่าลูกมาเข้าฝันบอกว่าหิวข้าว จากกรณีอุบัติเหตุนายมาวินเนตรเดชา นักท่องเที่ยวชาวกรุงเทพมหานครอายุสิบแปดปีนั่งซ้อนท้ายเจ็ตสกีแล้วพลัดตกจากนั้นก็ได้สูญหายไปกลางอ่างเก็บน้ำเขื่อนศรีนครินทร์หมู่ห้าตำบลท่ากระดานอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ซึ่งผ่านมาแล้วนั้นครับ ซึ่งทางด้านเจ้าหน้าที่นั้นได้พยายามค้นหาทั้งบนผิวน้ำใต้ท้องน้ำและทางอากาศตลอดระยะเวลาสิบกว่าวันครับ ก็มีนางสาวเกษราหรือว่าคุณเก๋เฟื่องฟูเป็นแม่ของผู้เสียหายได้เฝ้าติดตามและก็ออกค้นหาร่วมด้วยกับทางด้านเจ้าหน้าที่มาโดยตลอดครับ ซึ่งล่าสุดนั้นครับทุกท่านเมื่อเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาของวันที่ สาม พฤศจิกายนได้ครบ สิบ วันเต็มหลังจากที่น้องมาวินนั้นได้พลัดตกจากเจ็ตสกีจมน้ำสูญหายไปในเขื่อนศรีนครินทร์ทางด้านเจ้าหน้าที่กู้ภัยครับสมาคมอยุธยาได้รวมใจนำโดยชัดตลาดไทย และก็ผู้ใหญ่เบียร์ทรงพลสุขสมบูรณ์ยังนำเรือและเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการกู้ชีพมูลนิธิพิทักษ์การเข้าไปตรวจสอบในจุดขุนศรีในพื้นที่ร่วมกันช่วยหาและก็ค้นหาทั้งทางน้ำและทางอากาศแต่ว่ายังคงไร้วี่แวว โดยก่อนหน้านี้ครับครอบครัวคนอ่านข่าวทุกท่านทางด้านเจ้าหน้าที่จุดประดาน้ำได้ดำน้ำค้นหาลึกกว่า ห้าสิบ เมตรแล้วก็ใช้โดรนในการสำรวจใต้น้ำซึ่งพบว่าจุดที่น้องมาวินพลัดตกนั้นมีแนวร่องน้ำที่จะไหลไปหน้าเขื่อนน้ำลึกประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบ เมตรอุณหภูมิในน้ำนั้นค่อนข้างเย็นประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสแล้วก็มีต้นไม้กิ่งไม้ใต้น้ำเป็นจำนวนมากจึงเป็นอุปสรรคในการค้นหา ส่วนบนผิวน้ำทางด้านเจ้าหน้าที่นั้นครับก็ได้มีการออกค้นหาโดยตลอดทั้งวันรวมถึงช่วงกลางวันนั้นมีนักท่องเที่ยวล่องเรือแพเป็นระยะแต่ก็ยังไม่มีใครพบเห็นร่างของน้องมาวิน ด้านนายหานชัยอัฐโสภาอายุสี่สิบปีเจ้าหน้าที่กู้ภัยสมาคมอยุธยารวมใจได้บอกว่า ต้องดูหลายปัจจัยที่ทำให้ศพยังไม่ลอยขึ้นบนผิวน้ำบางทีอาจจะเป็นเพราะว่าอุณหภูมิน้ำเย็นจึงช่วยรักษาสภาพศพให้เน่าช้าหรืออาจจะไปติดอยู่ตามสิ่งกีดขวางในน้ำหรือเปล่าแต่เท่าที่ออกค้นหาพบว่ากระแสน้ำนิ่งแต่มีลมแรงไม่แน่ว่าอาจจะเจอเร็วๆนี้ ซึ่งทางด้านนางสาวเกษราหรือว่าคุณเก๋เฟื่องฟูเป็นแม่ของน้องมาวินครับได้มาปักหลักนอนที่แพใกล้กับจุดที่ลูกชายนั้นพลัดตกจากสกีจมน้ำซึ่งต้องเสียค่าใช้จ่ายวันละประมาณเป็นหมื่นบาท โดยหวังว่าจะเจอร่างลูกชาย เพื่อนำไปบำเพ็ญกุศล โดยบอกว่าลูกชายนั้นมาเข้าฝันญาติบอกว่าหิวข้าว แม่จึงได้นำข้าวและกับข้าวมาให้พร้อมกับเซ่นไหว้จุดธูปบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ทุกวัน ล่าสุดนั้นครับท่านผู้ชมทุกท่านมีพระเกจิดังบอกว่าจะเจอร่างของลูกชายภายในสามวันแม่ก็ภาวนาให้เป็นไปอย่างนั้นและขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกทีมที่มาช่วยค้นหาลูกชายอยู่ทุกวันผู้เป็นแม่นั้นกล่าวอย่างมีความหวัง และนี่แหละครับท่านผู้ชมทุกท่านก็คือเรื่องราวข่าวสารที่ได้มีการอัปเดตล่าสุดครับเกี่ยวกับเรื่องราวในกรณีนี้ครับทุกท่านท่านคิดเห็นไว้ว่าอย่างไร ซึ่งก็จะต้องขอบอกเลยนะครับว่าที่ว่ามีพระเกจิดังนั้นบอกว่าจะเจอร่างลูกชายภายในสามวันท่านผู้ชมคิดว่าจะเจอจริงหรือไม่ภายในสามวันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับถ้าหากว่าพูดถึงเรื่องราวของความเชื่อนั้น ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับครอบครัวคนอ่านข่าวทุกคนเพราะของแบบนี้นั้นถ้าหากว่าเราเชื่อแล้วทำให้เราสบายใจทำให้เรามีความหวังเพื่อที่จะสู้ต่อไปก็เป็นเรื่องราวที่ดีนะครับทุกท่านครับลองคิดดูนะตอนเนี้ยมีการค้นหาน้องมาวินมันเนิ่นนานกว่าสิบวันแล้วแต่ก็ยังไม่พบเลย แน่นอนละครับว่าก็ต้องมีการอิดโรยสำหรับการค้นหาเป็นอย่างมาก และก็ต้องมีการบั่นทอนจิตใจเป็นอย่างสูงโดยเฉพาะผู้ที่เป็นแม่ดังนั้นครับขอให้พวกเรานั้นมาเอาใจช่วยไปด้วยกันดีกว่านะครับทุกท่านครับ ลำดับถัดไปนั้นครับทุกท่านก็เป็นข่าวสารเกี่ยวข้องกันครับ คนอ่านข่าวจึงจะขออนุญาตให้ทุกท่านนั้นได้รับฟังกันอีกสักครั้งหนึ่งซึ่งก็จะเป็นข่าวสารที่เกี่ยวกับหมอบีครับ ก็เป็นปมกรณีของน้องมาวินครับทุกท่าน ที่ก่อนหน้านี้นั้นคุณแม่ของน้องมาวินครับหรือก็คือคุณแม่เก๋ ได้มีการพูดถึงหมอบีครับว่าให้มีการช่วยตามหาหน่อย พอเวลาผ่านมาไม่นานครับคุณหมอบีก็ได้มีการไลฟ์สดครับซึ่งในรายการนั้นได้มีการพูดคุยถึงเรื่องราวเกี่ยวกับประเด็นของน้องมาวินด้วยครับเดี๋ยวเราเนี่ยมารับฟังไปพร้อมกันนะครับกับข่าวนี้ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างที่ว่าหมอบีได้มีการพูดถึงกรณีของน้องมาวินณเขื่อนศรีนครินทร์ครับ กับข่าวนี้เลยขอเชิญรับฟังไปพร้อมกันให้จนจบครับ ผมพูดอะไรได้บ้างหมอบีเผยปมน้องมาวินตกเจ็ตสกีจมเขื่อนกว่าสิบวันแล้วยังไร้วี่แวว หลังจากที่คุณแม่ได้วอนหมอบีช่วยตามหาน้องมาวินใช้ทุกศาสตร์สารพัดวิธีในการค้นหาลูก ล่าสุดครับได้มีข่าวออกมาว่า ผมพูดอะไรได้บ้างขอพูดสั้นๆสองประโยคหมอบีเผยปมน้องมาวินหลังตกเจ็ตสกีจมเขื่อนกว่าสิบวันยังไร้วี่แววในการจะพบร่าง จากกรณีนายมาวินเนตรเดชานักท่องเที่ยวจากกรุงเทพ อายุสิบแปดปีตกเจ็ตสกีขณะนั่งซ้อนท้ายไปกับเพื่อนรุ่นพี่แล้วสูญหายไปตั้งแต่เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ที่บริเวณอ่างเก็บน้ำเขื่อนศรีนครินทร์หมู่ห้าตำบลท่ากระดานอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี ด้านเจ้าหน้าที่นั้นครับท่านผู้ชมค้นหาสารพัดวิธีใช้อุปกรณ์ทั้งบนน้ำใต้น้ำกว่าสิบวันแล้วครับยังไม่พบร่างด้วยความลึกของน้ำกว่า ยี่สิบ เมตรครับ โดยคุณแม่เก๋แม่ของน้องมาวินหลังจากที่ได้มีการใช้ทุกศาสตร์ในการตามหาลูกชายก็ได้โพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊กส่วนตัวด้วยว่า ใครสามารถติดต่อหมอบีทูตสื่อวิญญาณได้บ้างหมดหนทางแล้วต้องการให้หมอบีช่วยจริงๆล่าสุดครับท่านผู้ชมทุกท่านหมอบีทูตสื่อวิญญาณก็ได้ไลฟ์สดผ่านช่อง YouTube Ghost Ambassador ในรายการทูตสื่อข่าวสัปดาห์แรกของเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีคนเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมากถึงเรื่องที่ว่าน้องมาวินโดยหมอบีครับได้กล่าวว่า หลักๆแล้วเราไม่ควรให้สิ่งใดไปรบกวนการทำงานของเจ้าหน้าที่เพราะเจ้าหน้าที่ทำงานกันหนักอยู่แล้ว และหากภาคส่วนเขามีวิธีจุดนี้ว่าต้องทำยังไงดำแบบไหนเขาเชี่ยวชาญ เราควรให้เกียรติเขามากๆในการเข้ามาช่วยขนาดนี้ ต้องไว้วางใจเขาเรื่องนี้สำคัญที่สุดเราให้กำลังใจช่วยเขาดีกว่า ส่วนอื่นๆผมเข้าใจนะในความเป็นมนุษย์คนเป็นแม่มีวิธีไหนที่จะทำได้ทำหมดไม่แปลก ทำไปเถอะ มันพึ่งพาให้สบายใจขึ้นก็พึ่งไปเหอะ จะไปถามใครก็เอาไปเถอะ อย่าทำให้เป็นอุปสรรคในการหาของเจ้าหน้าที่ไม่ไปชี้ไปอะไร เราให้เกียรติเจ้าหน้าที่ให้มากที่สุดผมพูดอะไรได้บ้าง จริงๆก็ได้ส่งไปให้คนหนึ่งด้วยความเป็นห่วงพอรู้ก็สงสารผมพูดไปสั้นๆสองประโยคเราอาจจะช่วยได้เป็นกำลังปลายนิ้วก้อยแต่ผมว่าผมก็ช่วยอยู่ผมช่วยแล้วเท่าที่ทำได้แค่นี้บอกแค่นั้นเราแทบไม่มีประโยชน์อะไรเลยให้เจ้าหน้าที่เขาทำเต็มที่อย่างนั้นดีกว่า หายไปแล้วบางคนยี่สิบปียังไม่เจอด้วยความที่เป็นเขื่อนข้างล่างบางทีนั้นยี่สิบเมตร ห้าสิบถึงหกสิบเมตร มันลึกมากแล้วไม่ใช่โล่งๆบางทีเป็นเหมืองเป็นหลังคาเป็นบ้านหลังหนึ่งเป็นวัดเป็นโบสถ์มีซากต้นไม้ก้อนหินถ้าร่างลอยขึ้นมาแล้วติดก็หายไปจริงๆบางคนนั้นหายไปสิบหกปีคนบอกว่าก็ไม่เจอ เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชมทุกท่านเกี่ยวกับเรื่องราวข่าวสารนี้ ก็ต้องขอบอกเลยนะครับว่าคุณหมอบีเนี่ยมีความเป็นห่วงเป็นใยเกี่ยวกับทางด้านเจ้าหน้าที่เป็นอย่างมากเลยนะครับ และก็ทั้งยังได้มีความเป็นห่วงผู้ที่ได้เกี่ยวข้องโดยเฉพาะคุณแม่ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับคุณหมอบีก็ได้มีการเน้นไปถึงเรื่องราวของการให้เกียรติทางด้านเจ้าหน้าที่ครับทุกท่านครับมีประโยคหนึ่งครับจากหมอบีที่ฟังดูแล้วคนอ่านข่าวสนใจเป็นอย่างมากซึ่งก็คือประโยคที่ว่าผมเข้าใจนะในความเป็นมนุษย์คนเป็นแม่มีวิธีไหนที่ทำได้ทำหมดไม่แปลก นี่ครับทุกท่านก็ถือว่าคุณหมอบีเข้าใจถึงหัวอกคนเป็นแม่นะครับครอบครัวคนอ่านข่าวทุกท่านครับ คนอ่านข่าวนั้นประทับใจในส่วนนี้มากเลย ซึ่งทุกคนครับลองคิดดูนะครับว่าตอนเนี้ยเราไม่ได้ไปอยู่ในจุดนั้นนะครับ เราไม่รู้เลยว่าความลำบากความหนักใจที่เขากำลังพบเจอกันอยู่ตอนเนี้ยณเวลาเนี้ยเป็นอย่างไรแบบแท้จริงดังนั้นแหละครับท่านผู้ชมทุกท่านจึงเป็นเหตุที่ว่าเราควรจะส่งกำลังใจไปให้พวกเขาเหล่านั้นทั้งด้านเจ้าหน้าที่ทั้งด้านคุณแม่รวมถึงภาคส่วนที่ได้เกี่ยวข้องกันกับเรื่องดังกล่าวนี้ เป็นกำลังใจให้พวกเขากันนะครับให้ได้พบเจอแล้วก็คลี่คลายเกี่ยวกับเรื่องราวกรณีนี้ไปให้โดยเร็วที่สุด อ่ะเอาละครับทุกท่านครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับทุกท่านก็เป็นช่วงเกี่ยวกับความคิดเห็นนะครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยมาลองรับฟังไปพร้อมกันดูว่าความคิดเห็นของครอบครัวคนอ่านข่าวที่ได้มีการแสดงเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องราวของประเด็นน้องมาวินเนี่ยมีการพูดคุยแสดงความเป็นห่วงเป็นใยไว้ว่าอย่างไรกันบ้าง ซึ่งก็แน่นอนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็คือว่าคนอ่านข่าวเนี่ยจะหยิบยกความคิดเห็นที่ได้มีการกดไลค์มากที่สุดเป็นจำนวนสามอันดับแรกแต่ถ้าหากว่ามีความคิดเห็นไหนที่คนอ่านข่าวเล็งแล้วว่าจะเป็นประโยชน์แก่ครอบครัวคนอ่านข่าวคนอ่านข่าวก็จะขอหยิบยกความคิดเห็นนั้นมาออกอากาศมานำเสนอให้ครอบครัวคนอ่านข่าวท่านอื่นๆได้รับทราบไปพร้อมกันนะครับถ้ายังไงก็จะถือว่าเป็นการได้รับเกียรติเป็นอย่างมากครับขอกราบขอบพระคุณจริงๆครับทุกท่านครับ ซึ่งความคิดเห็นที่คนอ่านข่าวกำลังจะหยิบยกมานั้นเป็นความคิดเห็นที่มาจากคลิปวิดีโอนี้ครับเป็นคลิปวิดีโอที่ชื่อว่าพูดได้โดนใจหมอบีพูดถึงขนาดนี้ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของมาวินกรณีที่ว่าเขื่อนศรีนครินทร์ลั่นผมพูดอะไรได้บ้างก็ได้มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นอยู่มากมายครับทุกท่าน มาดูกันเลยครับกับความคิดเห็นแรกที่ได้รับการกดไลค์มากที่สุด ความคิดเห็นแรกครับมาจากคุณพี่คำทอง ได้มีการบอกว่า ถ้าหมอบีสื่อวิญญาณได้ก็น่าจะสื่อกับน้องได้ว่าร่างน้องอยู่ตรงไหนแล้วค่อยบอกกับหน่วยงานกู้ภัยนักประดาน้ำเพื่อให้ไปเอาน้องหรือร่างน้องได้เร็วขึ้น ขอเป็นกำลังใจให้หน่วยงานกู้ภัยนักประดาน้ำทุกๆท่านนะคะขอให้ประสบความสำเร็จเจอน้องเร็วๆนะคะ นี่ครับเป็นความคิดเห็นที่ได้รับการกดไลค์ถึงสี่ท่านขอกราบขอบพระคุณคุณพี่คำทองจริงๆที่เข้ามาแสดงความเป็นห่วงเป็นใยและก็ส่งกำลังใจถึงหน่วยกู้ภัยนักประดาน้ำทุกๆท่าน ความคิดเห็นท่านต่อไปครับมาจากคุณดลได้มีการบอกว่าสรุปหมอบีไม่บอกอะไรเลยแล้วจะไปถามเขาทำไม ก็ได้มีคุณมัทุรดาเข้ามาแสดงความคิดเห็นครับบอกว่าคงไม่รู้เลยบอกไม่ได้ถ้าบอกไปแล้วมันไม่ใช่เดี๋ยวทัวร์ลง ทุกท่านครับคนอ่านข่าวขออนุญาตย้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะครับว่าเรื่องราวของความเชื่อนั้นล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องราวของความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับท่านที่สามซึ่งอันดับที่สามนี้ครับได้รับการกดไลค์สองท่านมีจำนวนอยู่สามคนเลยทีเดียวครับคนอ่านข่าวเลยจะขออนุญาตอ่านความคิดเห็นของทั้งสามท่านนี้เลยนะครับเพราะถือว่าได้เข้ารอบมาเป็นท็อปสามคอมเมนต์ครับ มาดูกันกับคนแรกเลยนะครับที่ติดท็อปสามความคิดเห็นที่ได้รับการกดไลค์มากที่สุดนั่นก็คือคุณแมวน้ำครับ คุณแมวน้ำครับได้บอกว่ามันเป็นวิบากกรรม บางอย่างก็ไปก้าวล่วงมากไม่ได้ก็เข้าใจนะบางอย่างก็เหมือนเขาพูดไม่ได้ นี่ครับทุกท่านอันนี้ก็คือเป็นคุณแมวน้ำที่ว่าเข้าใจว่าบางอย่างเนี่ยก็พูดไม่ได้บางอย่างเนี่ยก้าวล่วงมากไปก็ไม่ดีทุกท่านล่ะครับคิดเห็นไว้ว่าอย่างไรเกี่ยวกับความคิดเห็นของคุณแมวน้ำท่านนี้ ความคิดเห็นที่ติดหนึ่งในสามท็อปของความคิดเห็นที่ได้รับการกดไลค์มากที่สุดคนที่สองมาจากคุณพี่มัทุรดาซึ่งเป็นคนเดียวกันกับคนก่อนหน้านี้นะครับที่ได้มีการคอมเมนต์ตอบกับคุณพี่ดล มารับฟังกันดูนะครับว่าคุณพี่มัทุรดาเนี่ยได้มีการแสดงความคิดเห็นไว้ว่าอย่างไร ซึ่งคุณพี่เขาได้บอกว่า คงต้องริวจิตสัมผัสแล้วล่ะเห็นเขาสามารถติดต่อพูดคุยกับวิญญาณได้เป็นเรื่องเป็นราว อย่างกับตาเห็นจริงเท็จอย่างไรคงต้องพิสูจน์กัน และนี่แหละครับทุกท่านครับคนอ่านข่าวถึงได้ย้ำนักย้ำหนาว่าเรื่องราวของความเชื่อนั้นเป็นเรื่องราวของความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง แล้วท่านผู้ชมทุกท่านล่ะครับท่านคิดเห็นไว้ว่าอย่างไรท่านมีการเชื่ออะไรแบบไหนยังไงกันบ้างกรุณาลองบอกกันดูนะครับเพื่อจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมท่านอื่นๆหรือว่าทางด้านเจ้าหน้าที่เขาด้วยนะครับ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับท่านผู้ชมทุกท่านมาจากคุณพี่เปรมทิพย์ซึ่งได้ติดท็อปสามความคิดเห็นที่ได้รับการกดไลค์มากที่สุดเป็นอันดับที่สามครับซึ่งคุณเปรมทิพย์เนี่ยเป็นคนที่สามนะครับเดี๋ยวเราลองมารับฟังเขาดูว่าเขานั้นได้พูดไว้ว่าอย่างไรเกี่ยวกับกรณีนี้ครับ คุณเปรมทิพย์ครับได้มีการบอกว่า ความหมายของหมอบีก็คือให้คนที่น้องรักมากๆวงเล็บซึ่งไม่ใช่คุณแม่ไปเรียกน้องค่ะเพราะน้องไม่ได้รู้สึกถึงคำว่าคนในครอบครัวกับคุณแม่ค่ะ อันนี้ครับทุกท่านคนอ่านข่าวอยากจะขอย้ำว่าให้ฟังหูไว้หูนะครับ คนอ่านข่าวไม่แน่ใจว่าประโยคสุดท้ายต้องการจะสื่อไว้ว่าอย่างไรแต่ว่าประโยคในช่วงแรกนั้นคนอ่านข่าวมั่นใจเลยว่าคุณพี่เปรมทิพย์ต้องการที่จะสื่อว่า คนที่น้องรัก ก็อาจจะเป็นแฟนของน้องมาวินหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นใครคนไหนที่น้องมาวินรักมากๆที่แบบว่าไม่ใช่รักกันแบบครอบครัวอาจจะเป็นรักกันแบบว่าแฟนหรือเปล่าหรือว่ารักกันแบบพี่น้องอะไรแบบนี้ครับ หรือว่าอาจจะเป็นความรักความห่วงใยแบบเพื่อนสนิทมิตรสหายแบบนี้ครับอันนี้ก็คือผมตีความหมายจากประโยคของคุณเปรมทิพย์นะครับ ซึ่งคุณเปรมทิพย์นั้นก็ได้บอกว่าความหมายของหมอบีก็คือแบบนี้ซึ่งทุกท่านครับถ้ายังไงก็ลองไปรับฟังกันดูดีๆอีกสักครั้งหนึ่งนะครับว่าความหมายของหมอบีนั้นเขาต้องการที่จะสื่อไว้ว่าอย่างไร ตรงกับที่คุณเปรมทิพย์ได้มีการบอกเอาไว้หรือเปล่า ถ้ายังไงก็สามารถไปติดตามรับฟังข่าวสารที่หมอบีได้มีการพูดถึงในกรณีนี้ได้นะครับลิงก์ข่าวนั้นนะครับเหมือนเดิมเช่นเคยจะอยู่ในปักหมุดคอมเมนต์แรก และจะอยู่ในรายละเอียดของคลิปวิดีโอนี้ครับทุกท่านสามารถกดได้ที่ลิงก์ได้เลยนะครับ เอาละครับทุกท่านครับและนี่ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่มีการอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องราวของน้องมาวินนะ ทุกท่านล่ะท่านคิดเห็นไว้ว่าอย่างไรจะเจอน้องมาวินในเร็ววันนี้ไหม แล้วพระเกจิดังที่ได้บอกว่าสามวันนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมติดตามข่าวสารนี้ไปด้วยกันนะครับ ก่อนจากกันนั้นขอความกรุณากดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทั้งครอบครัวและก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งด้านเจ้าหน้าที่ และกดติดตามเอาไว้เพื่อมาเป็นครอบครัวคนอ่านข่าวเดียวกัน อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเอาไว้ด้วย เพื่อที่ว่าถ้าหากว่ามีข่าวสารอะไรมาใหม่ๆ ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนแบบนี้แบบทันท่วงทีนะครับ ลองสังเกตนะครับคอมเมนต์แต่ละท่านนั้นมีการโพสต์เอาไว้เมื่อ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเอง ดังนั้นนะครับถ้าหากว่าคอมเมนต์ไหนที่มีการโพสต์ได้เร็ว ก็จะได้รับการกดไลค์เป็นอย่างมากก่อนเพื่อนๆนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงไปหรอกนะครับ ถ้าหากว่าความคิดเห็นของท่านนั้นเป็นประโยชน์แก่ครอบครัวคนอ่านข่าวท่านอื่นๆ แล้วก็ท่านผู้ชมที่ได้เข้ามารับฟัง คนอ่านข่าวยินดี แล้วก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างมากครับ ที่จะขออนุญาตนำเสนอความคิดเห็นของท่านออกอากาศให้ท่านอื่นๆได้รับฟังไปพร้อมกันครับ ที่นี่ ที อาร์ เอ็น ที วี คนอ่านข่าว ขอกราบขอบพระคุณครับ